โอเคครับ ต่อไปที่ไม่ใช่ต่อเกา ต่อเกาคืออะไร มันจะมาอีก2วันแล้วอ่ะ ผมต้องเร่งแล้ว ด่านที่7นะครับ เหลือตั้ง4ด่านเนี่ย อยู่รอดปลอดภัย ละสุขสันต์ อะไรวะ ตอนที่เราออกจากถ้ำ ฉันสังเกตเห็นว่า นึกแล้วเชียว คุณคงได้กลิ่นหอมของซุปปลาเหมือนกันสินะ เฮ้ย คีน่าแม่งแต่งตัวใหม่เหี้ย ป่า เปล่า ไม่ใช่ปลา ฉันกำลังพูดถึงโคมไฟที่แขวนอยู่ตามยอดไม้และกำแพงข้างหน้าข้างทาง หรือว่าฉันจะหิวจนหลอนไปเอง แต่ฉันได้กลิ่นหอมของซุปปลาจริงๆนะ มีรูปวาดอยู่บนโคมไฟด้วย เป็นรูปวัวสีดำกับกังหัน ดูแล้วคล้ายกับลายเส้นของอีเด็กหัวฟ้านั่นนะครับ คนที่อยู่ในภาพวาดอาจเป็นเพื่อนร่วมเดินทางของเธอ คนที่มีเขาน่าจะเป็นไอ้เขียวนะครับ ผมที่เขียว อ่านไม่ออก <laughs> ปกติเจ้าตัวก็แต่งตัวประหลาดนี่แหละ งั้นกังหันก็อาจหมายถึงโปเนีย แถมดูเหมือนจะมีคนอื่นอยู่กับพวกเขาด้วยดูสิ เควินชี้ไปที่กำแพงพังๆ ที่อยู่ในป่า ซึ่งมีรอยขีดเขียนที่ดูไม่ออกมาเป็นรูปอะไร ไม่น่าใช่ฝีมือของฟ้า อย่ามัวแต่เดาเลย เราตามพวกเขาให้ทัน เดี๋ยวก็รู้เอง เดินระวังด้วย เอ๊ะ โอ้ย โอ้ย เจ็บ <laughs> โคมไฟดวงนี้วาดเสร็จแล้ว ภาพนี้ให้ชื่อว่าสนทนาอย่างออกรสก็แล้วกัน ใครวะ ไอ้เขียวกับโปเนียพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน มาได้สักพักใหญ่ๆแล้ว และฟ้าก็จับภาพบรรยากาศของช่วงเวลานั้นเอาไว้ด้วยพู่กันของเธอ เขียวได้เพื่อนใหม่โปเนียได้รับของขวัญล้ำค่า ส่วนฟ้าผู้ซึ่งสะบัดพู่กันอย่างไม่หยุดหย่อน เอ้ย ไม่หยุดยั้นนั้น หยุดหย่อนนั้น ผลงานต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอัศวินผู้กลัวการเข้าสังคมที่มาจากโลกอื่น เพื่อตามหาพวกพ้อง ส่วนเรื่องราวหลังจากนั้น โปเนีย เควินนี่นา แล้วก็พี่สาวผู้ร่าเริง ยัยโง่เคียน่า ในที่สุดเธอก็มาซักที อะ อย่ากระโดดเข้าใส่แบบนี้สิ มันหนักนะ เคียน่าโผเข้ากอดเพื่อนของเธอ และวาดไม้วาดมือด้วยความตื่นเต้น พร้อมทั้งเล่าให้ฟังว่าเธอเดินตามโคมไฟและภาพวาดมาที่นี่ได้ยังไง ในขณะเดียวกันที่ฟ้าเก็บภาพบรรยากาศในตอนนี้ลงบนกระดาษ ปล่อยให้อีกสองคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาหลุดออกจากวงโคจร เขียว เควิน ทำไมเควินถึงมีเครื่องยิงกระแสคลื่นของฉันได้ เควินรู้ว่ามันเป็นของฉันงั้นเหรอ หรือว่าตัวตนของฉันถูกเปิดเผยแล้ว ถ้าเควินรู้แล้วก็แสดงว่าทุกคนในสวนทองคำ แม้ว่าเขียวจะไม่อยากเผชิญหน้าแต่ความรู้สึกที่อยากจะวิ่งหนีนั้นไม่อาจต้านทานความสุขที่ได้ภาชนะบรรจุพลังกลับคืนมา ดังนั้นเขาจึงอดไม่ได้ที่จะจ้องมองไปที่เครื่องยิงกระแสคลื่นซึ่งอยู่ในมือของเควิน เขียว ปืนยิงกระสุนแจนกระบอกนี้เป็นของนายสินะ เป็นของนายจริงๆด้วย ขอบใจนะ มันช่วยฉันได้มากเลย เควินยืดปืนยิงกระสุนแจนให้เขียวด้วยมือทั้งสองข้าง ราวกับเป็นการแสดงความขอบคุณ ซึ่งแน่นอนว่าภาพแบบนี้ไม่มีทางหลบลอดสายตาของโปเนียไปได้ ดูเหมือนตอนที่ขับไล่สัตว์ร้ายฉันจะเผลอทำมันเสียหายนิดหน่อยไว้ฉันจะชดใช้ให้ขอโทษด้วย เขียวคงกำลังสงสัยว่าทำไมคุณถึงชอบมัน เพราะมันจับถนัดมือ เมื่อได้ยินแบบนั้นเด็กหนุ่มก็เผยสีหน้าอะไรอะแปลวปลาบปลื้ม ยังมีอีกไหม และมันยังคอยย้ำเตือนฉันด้วยว่า การไล่ตามสิ่งที่ตัวเองปรารถนานั้นเป็นอะไรที่เท่มาก ว้าว เขียว ดูมีความสุขมากกว่าเดิมอีก จริงเหรอ แสดงว่าเครื่องยิงกระสุนกระแสคลื่นเกิดการประสานกับนาย และปล่อยพลังแห่งภาพลวงตาอันทรงพลังออกมา ทำไม เอ้ย ทำได้ถึงขนาดนี้ในช่วงเวลาแค่สั้นๆ สมกับเป็นนายจริงๆ เขียว หมายความว่าคุณกับเครื่องยิงกระแสคลื่นเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์แบบ แบบนี้นี่เอง แต่ถึงเวลาส่งคืนเจ้าของแล้ว ไม่ เควิน คือผู้ประสานที่ถูกเลือกโดยเครื่องยิงกระแสคลื่น ในฐานะเจ้าของ สิ่งที่ฉันควรทำคือฝากฝังมันให้แก่ผู้ที่มันเลือก กระแสคลื่นประสานอะไรน่ะ เขียวหมายความว่าเขาอยากมอบมันให้คุณ อ่ะ เข้าใจ ไอ้ขอบใจนะ ไม่ใช่ขอ เควินยอมรับภาชนะบรรจุพลังของฉันจริงๆ เหรอเนี่ย เป็นครั้งแรกที่เขาไม่ได้ปฏิเสธ แสดงว่าเขาเองก็สนใจ งั้นเหรอ ไว้ฉันจะลองแนะนำมังงะเรื่องราชาโฮมุและผู้กล้าทั้งเจ็ดให้เขารู้จัก วันนี้เป็นวันพิเศษอะไรหรือเปล่า ฉันได้เพื่อนที่ถูกคอตั้งสองคนแน่ะ ตื่นเต้นนิดหน่อยแฮะ ถึงยังไงอีกฝ่ายก็คือเควิน ต้องทำด้วยความสุขุมเหมือนผู้ใหญ่ เอาล่ะ โปเนียฝากด้วยนะ ด้วยความยินดี งั้นเหรอ ในนามของเจ้าของโปเนีย ขอมอบเครื่องยิงกระแสคลื่นให้แก่ผู้ประสาน นับจากนี้ไปเราจะขออนุทิศชีวิตเพื่อความสงบสุขของโลกที่แท้จริง ฉันขอรับรองตามนี้ พวกเขาทำอะไรกันอยู่ ดูท่าทางลับๆล่อๆ กำลังปฏิฐานตนเพื่อกระสับ กระชับความสัมพันธ์ หือ จริงสิ ฉันอยากถามตั้งแต่เมื่อกี้แล้วว่าโปเนียอ่านใจคนได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ คงเป็นเพราะพี่โปเนียกำลังถือภาชนะบรรจุพลังที่สามารถเชื่อมโยงจิตใจของผู้คนได้ พี่เคียน่า พวกคุณได้รับภารกิจอะไรเหรอ เอออี ฉันต้องแปะอักษรฟูน่ะ ต้องแปะที่ไหนเหรอ ขอนึกดูก่อนนะ เคียน่าหันมองรอบๆ ทันใดนั้น พุ่มไม้ในป่าก็สั่นไหว และมีเสียงคำรามของสัตว์ร้าย เจอตัวแล้ว เจอตัวอะไรวะ เจออะไรอะ <laughs> ปีศาจ แค่ด่านแรกก็นานแล้วนะครับ มันจะเล่นได้ไม่กี่ด่านเองวะรอบนี้ ซับแม่งยาว <laughs> เนื้อเรื่องยาวนะครับ gameplay ไม่ค่อยยาวนะ แต่ว่าเนื้อเรื่องมันยาว gameplay ก็ไม่อยากให้ยาวหรอก ยาวเกินไปก็ไม่ดี มาแล้ว สวัสดีท่านสมาชิก สบายดีหรือเปล่า ไม่ได้เจอกันนาน กว่าจะได้เจอกันนะกูอ่านตั้งนานเนี่ย อ่านซับนานไปหน่อย ขออภัย มาเจอกันหน่อยวัยรุ่น ทำอะไรเอ่ย เฮ้ย โอ้ยไม่โดน เฮ้ย อันตราย อันตราย เอาไปกิน โอ้ย เหี้ยโดนเต็มเลย ประมาทไปหน่อย เชียน่า เบสบอลอาคี อุ้ย สวย เบสบอลอาคี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไง เฮ้ย ลบ โอ้ย ปลอดภัย เคียววินอิเลฟี ตายซะ พวกหนอนแมลง เฮ้ย ปลดปล่อยอันติ อัลติเมทไทม์ เยอะ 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 เออ โดดไม่ขึ้น พลังจะหมดแล้วเร็วหน่อย อะไร อะไร ตายซะ พวกกีกี้ ระเบิดอัคคี ระเบิดพลังอัคคี สวย โอ้โห บอสใหญ่ What the hell ระเบิดพลังอัคคี ยอ เฮ้ย อะไรวะ กูโดนอะไรอ่ะ ตายซะ เอ้ยอย่า เควิน อะไร ใต้สวย ชับชนะชุบชุบชุบ โอเค สวย จบไปได้ด้วยดี หวังว่านะ ตอนนี้แหละ เคียน่า ได้เลย คอยดูนะ เคียน่าแปะกระดาษสีแดงที่มี อักษรฟูบนหน้าผากของสัตว์ร้าย สัตว์ร้ายที่เกรี้ยวกราดลง เอ้ย เกรี้ยวกราด สงบ ลงในทันใด ในทันที <laughs> วิธีการของ อะไรวะ ได้ผลจริงๆด้วย แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นสัตว์ชนิดใด กินได้หรือเปล่า รสชาติเป็นยังไง ควรปรุงแบบไหน ไว้ลองถามดูดีกว่า เจ้านี่กินไม่ได้หรอก ไม่ต้องห่วง ฉันไม่กินมันหรอก ก็แค่ลอง นึกดูเล่นๆน่ะ แต่เมื่อกี้คุณกลืนน้ำลายนะ แฮ่ๆดูเหมือนมันจะชอบลงไป กลิ้ง ใน อะไรวะ โคลนนะ เรียกมันว่า ช้างกุ๊กโคลนก็แล้วกัน พื้นที่จะหมดแล้วอ่ะ หรือมันจะชอบลงไปใน ดิ่งโคลนครึ่งโคลนช่างเถอะ ชื่อน่ารักแบบนี้ต้องไม่มีใครกินมันแน่ ฉันอยากวาดรูปมัน นั่นสินะ ยิ่งฟ้ามีแรงบันดาลใจมากเท่าไหร่ แบบร่างมังงะก็จะยิ่งราบรื่น มากเท่านั้น ในฐานะแฟนคลับ เซเล่ต้องมีความสุขมากแน่ๆ แต่ยังมีสัตว์ร้ายตัวอื่น ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ดูสิ เมื่อเควินพูดเช่นนั้น ทุกคนถึงเพิ่งสังเกตเห็นรอยเท้าขนาดใหญ่ที่ ปะปนอยู่ในเศษหินและดิน ซึ่งทอดยาวเข้าไปในสวนลึกของป่า เกือบลืมแน่ว่ากำลังตามล่าเจ้าตัวใหญ่นั่นอยู่ ถ้ามันเกิดคลั่งขึ้นมาแล้วก็แย่แน่ ใช้เวลาไม่ค่อย เอ้ย ใช่ เวลาไม่คอยท่า เรารีบไปกันเถอะ ยายโง่เคน่า ระวังตัวหน่อยสิ รู้แล้วน่า ยายโง่ ด่าว่ายายโง่เลยเว้ย <laughs> โหดเกิน ด่านที่8 อยู่รอดปลอดภัย สุขฝัน เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ เหมือนจะเป็นการเล่นนะครับ ไม่น่ามี CG ไม่น่ามีเนื้อเรื่อง เล่นเลยดีกว่า ขอพักหน่อยสักด่านนะ อันนี้แม่งก็ให้อ่านทุกด่านมันก็ไม่ใช่นะครับ โอเค มันต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้สิ เอ้ย มาเลยวัยรุ่น ตายซะ พร้อมบวกเสมอเลยบอกเลย เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ อันตราย อันตราย บ้า เกือบไปแล้ว อะไรวัยรุ่นอะไร รับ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 ล่อทำไม เข้ามา เข้ามาตายหมด สวย ไปกันเลย ยิง เตรียมตัวตาย ระเบิด ระเบิด เว้ย เออ โอ้ยเหี้ย อะไรวะเนี่ย มันมาเยอะว่ะ มันมาเยอะ ไดฟูแคนนอน หมดหรือยัง หมดหรือยัง ยังไม่หมดว่าแล้วเชียว สวย ไดฟูแคนนอน เตรียมประสานงานปะ โอ้ย เยอะเยอะ เอาอะไรวะ อ่ะ แอปดุนโอ โหย่า ไซโคน ไซโคนเคลียร์หน้า ย่า ระเบิดพลังแม็กมีมีเซน ตายซะ พวกกิ้งกือ เฮ้ยยะ เอ้ยยะ นี่ไง เอาหรือเปล่าวัยรุ่น เป็นไงล่ะ ตายหาไป สวย ดุเดือดมาก รอบนี้ดุเดือดมาก กะไว้แล้วเชียวว่าเล่นจบเลยนะครับ ไม่มีเรื่องเสริม ด่านที่9ก็น่าจะเหมือนกันนะครับ ไม่มีเนื้อเรื่อง ด่านที่10มันมีแน่นอนนะครับ คงต้องเอาไว้ part หน้าก่อนนะ เพราะว่ามันยาวมากเลย ยาวเกินไป สวัสดีวัยรุ่น มาแล้วเหรอ ผู้โชคดีของวันนี้ สวย ตายซะ เอ้ย โดนเต็ม ทำอะไร ทำอะไร ชบชบ สวย เฮ้ย หลบเร็ว โอ้โห เกือบไปแล้ว เกือบโดนแล้ว ปลดปล่อยเต็มลิมิต เอ้ย เอาหรือเปล่าล่ะ เอ้ย สวย จะแลกหมัดหรือเปล่า เฮ้ยอ่ะ หลบเร็ว อุ้ยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ สวย ไฟโค ไซโคเคียน่า เควิน ปลด limit ปลด limit แล้วโหดแน่นอน สวย มาอีกเหรอ มาเยอะว่ะ มาเยอะ มาเยอะ ตายซะ สวย ไปดีกว่า จบแล้ว โอ้ มาเพิ่ม มาเพิ่ม มันมาเพิ่ม มันมาเพิ่ม สวย ตายซะ โอ้ย โอ้ย เข้าไปเต็มๆเลย เข้าไปโดน damage เจน่า Full Cross Full Cross Burning ปลด limit สวย จบไปอย่างสวยงาม โอเค ด่านที่ 10 เอาไว้ part หน้านะครับ ใครที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กับ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ มันมีเนื้อเรื่องนะครับ กลัวมันยาว มันยาวเกินไป